ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ใครนะคะที่อยากซื้อปัตตาเลี่ยนแต่ไม่มีความรู้เลยนะคะ มาดูวิดีโอนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าพาดูแบบว่าครบถ้วนครบทุกกระบวนการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปัตตาเลี่ยนที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเริ่มตั้งแต่แบบว่าราคาไม่สูงแล้วค่อย up step ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเคมา Hair Clipper นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวตัดที่ย่อมเยาที่สุดในร้านนะคะ ตัวนี้สามารถตัดทรงนักเรียนได้นะคะ ราคาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะคะ เหมาะสมกับราคานะคะ จริงๆมีปัตตาเลี่ยนค่อนข้าง หลายรุ่นมากๆเลยที่ราคาถูกกว่านี้ก็กว่านี้ก็มีแต่ว่าแม่ค้า ก็ไม่ได้เอามาจำหน่ายนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเลือกที่มันราคาถูกแล้วก็ใช้งานดีแล้วก็อย่างอย่างอื่นๆดีด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ถูกแล้วใช้งานไม่ดีเนาะที่ร้านก็คือจะเลือกเฉพาะปัตตาเลี่ยนที่ใช้งานดีจริงๆมาจำหน่ายนะคะ อย่างเช่นตัวนี้มันราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่ามันจะเป็นฟันเฟสสองชั้นนะคะ แล้วที่ร้านก็มีบริการขายพร้อมรับคมเลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปรับคมหรือทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ อ่ะต่อมานะคะตัวนี้จะเป็น รุ่นซุนเหมยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเหมาะสำหรับใครที่เอาไปตัดที่บ้านแล้วผมหนาเป็นพิเศษนะคะ ต้องใช้รุ่นนี้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่สำหรับตัดผมหนาโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวให้ดูเครื่องใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ก็จะแรงเพิ่มมาจากตัวตะกี้หน่อยนะคะ ตัวตะกี้จะแรงอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน รอบเนาะตัวนี้ก็จะแรงประมาณ เจ็ดพัน รอบนะคะรุ่นนี้ที่ร้านก็จำหน่ายพร้อมรับคมเรียบร้อยนะคะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ราคาเพียง แปดร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะอ่ะเราไปอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้ก็จะมาในในตัวที่เป็นวัสดุที่ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ทั้งเครื่องเลยแล้วก็ด้านหน้าจะมีไฟบอกสถานะแบตด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ฟันค่อนข้างบางนะคะ ตัวนี้ตัดไถขาวทรง skinhead หรือตัดทรงนักเรียนได้เลยค่ะ นี่นะคะ วัสดุดีด้วยนะคะ ราคาของน้องเขานะคะก็จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อปัตตาเลี่ยนกับที่ร้านนะคะ โอนชำระส่งฟรีด้วยนะ เก็บปลายทางแค่ประมาณ เจ็ด สิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะอ่ะต่อมานะคะก็จะ up step มานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นตัวมีสายนะคะ ตัวไร้สายก่อนหน้านี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปตัดที่บ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น up step ที่สามารถเอาไปเรียนตัดผม หรือว่าต้องการตัดจริงจังมากขึ้น หรือว่าเอาไปเปิดร้านใหม่ได้นะคะ หรือใครที่กะว่าจะตัดที่บ้านแบบยาวๆเป็นสิบปีเลยจะไม่เข้าร้านตัดผมแล้วจะตัดเองเลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะเหมาะมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบมีสายเนาะ <coughs> เนื่องจากแบบไร้สายแบบนี้อายุการใช้งานมันจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปีจะต้องซื้อแบตเปลี่ยนนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากยุ่งยากซื้อแบตเปลี่ยนหรือว่าไม่อยากแบบว่าซื้อเครื่องใหม่นะคะ อยากใช้เครื่องเดียวไปเลยนานๆนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ สายจะยาว สี่ เมตรนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นตัวนี้จะรับประกัน หนึ่ง ปีด้วยเป็นแบรนด์ชิลด้านะคะ ตัวนี้ผลิตที่ไต้หวันนะคะ ฟันเป็นฟันเฟดแบบนี้นะคะ ตัดทรงนักเรียนได้นะคะ นี่สายยาว สี่ เมตรด้วยนะคะ ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วที่ร้านนะคะ ST Hairclipper นะคะ ก็มีของแถมให้อีกนะคะ สองอย่างนะคะ อ่ะมาที่ตัวถัดมานะคะ จะเป็นรุ่นชิลด้าคุนโตะนะคะ สีแดงๆตัวนี้เนาะสายก็จะยาว สี่ เมตรเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปตัดผมหนา ผมหนาเป็นพิเศษนะคะ ต้องใช้รุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าด้วยมอเตอร์ด้วยฟันมันออกแบบมาเพื่อใช้ตัดผมหนาโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้ราคาน้องเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีของแถมพิเศษให้สองอย่างนะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรแถมก็เลือกได้เลยนะคะอ่ะต่อมานะคะจะเป็นรุ่นที่ up step ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นชิลด้าคาตานะนะคะ รุ่นนี้จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ฟันจะเป็นฟันเฟสสองชั้นนะคะ ก็จะคมเป็นพิเศษ แล้วก็สายยาว สี่ เมตรด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็รับประกัน หนึ่ง ปีด้วยรุ่นชิลด้าที่แม่ค้าเอาให้ดูตะกี้รับประกัน หนึ่ง ปีทุกเครื่องนะคะอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่ะต่อมานะคะแม่ค้าจะย้ายแบรนด์แล้วนะคะ <laughs> จะไปเป็นอ่าของวอนะคะวอตัวนี้จะเป็นปัตตาเลี่ยนที่นำเข้าจากอเมริกอเมริกานะคะ ค่อนข้างจะที่จะเป็นแบรนด์ชื่อดังนะคะ ถ้าเป็น ในวงการช่างตัดผม อันนี้คือแบบอันดับหนึ่งที่แบบยอดนิยมที่ช่างนิยมใช้กันเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องแบรนด์นี้ค่อนข้างที่จะทนทานนะคะอ่ะ มาดูนะคะ ตัวแรกอันนี้ที่แม่ค้าถือมาจะเป็น Wahl Super Super Taper แบบหลังขาวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเอาไว้ตัดผมหนาโดยเฉพาะเลยนะคะ ตอนนี้หน้าฟันจะเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ความแรงตัวนี้ประมาณ ห้าพัน รอบนะคะ แล้วก็มาตรฐานค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วก็ได้รองฟัน หก ชิ้น แล้วก็สามารถเลือกของแถมเพิ่มเติมได้อีก สอง อย่างด้วยค่ะ สมมติว่าลูกค้ายังไม่มีผ้าคลุม ยังไม่มีหวีก็เลือกเป็นผ้าคลุมกับหวีก็ได้ หรือว่าอยากได้เป็นอย่างอื่นก็สามารถเลือกได้นะคะ มีตัวเลือกของแถมให้เยอะมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปที่ตัวสุดท้าย อ๋อไม่ใช่ เป็น เป็นตัวตัดตัวสุดท้าย แต่ว่าเดี๋ยวแม่ค้ามีตัวแกะลายกับเครื่องโกนหนวดมาให้ดูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น อาร์ เค เอ่ย Wahl Magic Click นะคะ Wahl Magic Click แบบมีสายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นฟันเฟดนะคะ แล้วก็ให้รองฟันมาในกล่องประมาณ แปดชิ้นเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะตัดได้ทุกทรงเลย เพราะว่าได้รองฟันมาครบนะคะ ตัดทรงนักเรียนได้ skinhead ได้นะคะ หรือว่าพี่ๆตำรวจนะคะ เอาไปแบบว่าตัดทรงที่เป็น ทรงผมที่สั้นมากกว่าปกตินะคะ สั้นแบบเกรียนๆนะคะ ใช้ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็ตัดหลายคนต่อกันได้ด้วยนะคะอ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาดูในหมวดของตัวแกะลายกันขอบแล้วนะคะ นี่นะคะมาเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ ที่แม่ค้าซื้อเอ่ยถือมาให้ดูสองเครื่องนะคะ เพราะว่า ที่ร้านนะคะจะขายเป็นแบบรับคมพร้อมแต่งฟันให้เรียบร้อยนะคะ มันมันแบบ ต่างกว่าตัวปกติยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวปกตินะคะ หน้าฟันมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าตัวที่แต่งฟันแล้วนะคะ หน้าฟันจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ให้ดูความแตกต่างนะคะ ตัวแต่งฟันแล้วนะคะ มันก็จะแบบมีความคมข้างๆของฟันนะคะ มีความเปรียวกว่านะคะ แต่งมาแล้วมันก็จะกันขอบแล้วก็ตัดได้คมขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะขายแบบนี้เนาะ แบบธรรมดาจะไม่มีขายแล้วนะ จะขายเฉพาะเป็นตัวนี้นะคะ ที่รับคมแต่งฟันให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็จะวัสดุดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะคะ นี่แล้วก็อันนี้นะคะลูกค้าคือ แม่ค้าก็ขายพร้อมรับคมแต่งฟันด้วยนะคะ คืออันนี้เป็นฟันปกตินะ ให้ดูความแตกต่างแบบชัดๆนะคะ ตัวนี้เป็นฟันปกตินะ ตัวนี้เป็นฟันที่รับคมแล้วก็แต่งฟันแต่งบางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้พอแต่งมาแล้วมันก็จะตัดได้คมขึ้น แล้วก็กันขอบได้ดีขึ้นนะคะนี่นะคะ ตัวนี้จำหน่ายนะคะอยู่ที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่ะไปที่ตัวถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นซุนเหมยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้คือแบบเครื่องสวยมากแล้วก็เป็นอ่าเป็นรุ่นเดียวด้วยที่ฟันยื่นออกมาจากตัวเครื่องแบบนี้นะคะทำให้เวลาที่เรากันขอบนะคะ เราสามารถมองได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะแล้วก็นะคะตัวนี้นะคะฟันจะค่อนข้างบางอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านเลยจะไม่ได้รับคมให้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งฟันด้วย เพราะว่าเดิมๆที่มาจากโรงงานก็คือนี่เขาแต่งแบบอย่างดีมาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วตัวต่อมานะคะสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นเครื่องโกนหนวดเคมายนะคะ ตัวนี้เนาะอันนี้เป็นเครื่องโกนหนวด